ถ้าคุณซื้อรถ bmw อี สี่หก สามสามศูนย์ มาหนึ่งคันหรือ อี สี่หก คุณต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มาดูกันเลยครับ
สามสามศูนย์ อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถลูกค้าเราเองเนาะ ขับไปนะครับ เขามีอาการหลายอย่างเดี๋ยวเขาจะให้เราเช็คเรื่อง สตาร์ทปุ๊บมีเสียง ตัวเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ แล้วก็เช็คระบบน้ำทั้งหมดเลยนะครับ เขาอยากได้อยากได้ของแต่ง M ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการคันนี้สวยคือเขาแต่งเบาะ เอ็ม สาม ของแท้เราไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นอะไหล่นะครับของ อี สี่หก สามสามศูนย์ ไอ เรานะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น ห้าสี่ นะ บี สามสิบ นะ บี สามสิบ นะครับ เครื่อง สามสามศูนย์ ก็ลูกค้าอย่างที่บอกนะครับ เขามีอาการก็คือมีน้ำมันรั่วนะครับ เราเช็คทุกอย่างนะ ก็คือรั่วที่มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมัน power ด้วยนะครับ อย่างแรกตัวนี้เป็น rack พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ rack เป็น rack มือสองนะครับ ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน คือต้องบอกราคาประมาณนี้เนื่องจากว่าแต่ละ